ยังมีหวังยื่นทบทวนสิทธิ์ กลุ่ม สอง สาม เราไม่ทิ้งกัน รีบติดต่อธนาคารกรุงไทยภายใน ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ทางเราก็มีข่าวสารสาระต่างๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ผลการดำเนินการมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท แล้วเสร็จ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายเงินครบ สิบห้า ล้านรายในสัปดาห์นี้ แนะกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ติดต่อด่วนที่สาขาธนาคารกรุงไทย ภายใน ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยผลการดำเนินการมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ณ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกสาม สำเร็จเรียบร้อยแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนที่ยังคงเหลืออีกเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือการดำเนินการในส่วนที่ยังตกค้าง เกี่ยวกับการขอทบทวนสิทธิ์ โดยมีรายละเอียดสรุปได้ดังนี้ มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท มีผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านราย มีการลงทะเบียนซ้ำ สี่จุดแปด รายการ ลงทะเบียนไม่สำเร็จ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย ทำให้มีผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามหลักเกณฑ์จำนวน ยี่สิบสองจุดสาม ล้านราย มีผู้ผ่านเกณฑ์ สิบห้า ล้านราย ไม่ได้รับสิทธิ์ เจ็ด ล้านราย และอยู่ระหว่างการดำเนินการทบทวนสิทธิ์ สองจุดสี่ แสนราย กลุ่มผู้ผ่านเกณฑ์ สิบห้า ล้านราย โอนเงินเยียวยาแล้ว สิบสี่จุดสอง ล้านราย ส่วนที่เหลือจะโอนเงินเยียวยาให้ครบถ้วนทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้ โดยมีรอบการโอนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม จำนวน สองจุดสาม แสนราย และวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสาม จำนวน สี่จุดสี่ แสนราย ทั้งนี้บัญชีของผู้รับจะต้องไม่มีปัญหาในเรื่องบัญชีไม่ตรงกับชื่อนามสกุลที่ลงทะเบียน บัญชีถูกปิดหรือไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งเป็นเหตุให้การโอนเงินไม่สำเร็จ ดังนั้นสำหรับกลุ่มที่ผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้ว แต่ยังติดขัดเรื่องบัญชีสำหรับโอนเงินเยียวยา โปรดดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนโดยเร็ว ซึ่งเป็นช่องทางที่สะดวกที่สุด โดยไม่ต้องดำเนินการอะไรเพิ่มเติมอีก กระทรวงการคลังจะมีการตรวจสอบและโอนเงินให้ใหม่เป็นประจำทุกสัปดาห์ กลุ่มไม่ได้รับสิทธิ์ เจ็ด ล้านราย จำแนกได้เป็นผู้ไม่ขอทบทวนสิทธิ์ สี่จุดแปด ล้านราย ผู้ไม่ผ่านการขอทบทวนสิทธิ์ หนึ่ง ล้านราย ผู้ยกเลิกการลงทะเบียนหรือยกเลิกการขอทบทวนสิทธิ์ เก้าแสน ราย และกลุ่มที่ขอข้อมูลการประกอบอาชีพเพิ่มเติมแต่ไม่ได้เข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมภายในเวลาที่กำหนดประมาณ สามแสน ราย กลุ่มที่อยู่ระหว่างการดำเนินการทบทวนสิทธิ์ สองจุดสี่ แสนราย คิดเป็นสัดส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้ที่เข้าสู่การคัดกรองตามหลักเกณฑ์ที่อยู่ระหว่างการดำเนินการ แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มได้แก่ กลุ่มที่หนึ่ง ผู้ขอทบทวนสิทธิ์ แปดหมื่น ราย จะได้รับการติดต่อจากทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ เพื่อนัดหมายยืนยันตัวตนและตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ กลุ่มที่สอง ประมาณ หนึ่งแสน ราย เป็นผู้ขอทบทวนสิทธิ์ซึ่งเคยได้รับการติดต่อจากทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์แล้ว แต่ไม่สามารถนัดพบได้หรือที่อยู่จริงในปัจจุบันไม่ตรงกับที่อยู่ ที่ลงทะเบียนไว้ตอนขอทบทวนสิทธิ์ทำให้ผู้พิทักษ์สิทธิ์ไม่สามารถเจอตัวได้ กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ได้พยายามติดต่อไปหาแล้ว หลายครั้งแต่ติดต่อไม่ได้จำนวน หกหมื่น ราย ผู้ขอทบทวนสิทธิ์ในกลุ่มที่สองและสาม กระทรวงการคลังจะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งให้ทราบอีกครั้ง และให้ไปติดต่อที่สาขาธนาคารกรุงไทยที่สะดวกที่สุด เพื่อยืนยันตัวตนและการประกอบอาชีพ โดยนำบัตรประจำตัวประชาชนจริงไปแสดงพร้อมหลักฐานการประกอบอาชีพด้วย จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม ค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับข่าวสารสาระสำคัญในวันนี้ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ จากทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ